ตอนที่สองร้อยห้าสิบสี่ต้องทำดีต่อเขา ท่านพ่อขอรับท่านลดเสียงลงหน่อยหูหูข้าจะแตกแล้วท่านย่าช่วยด้วยขอรับลูกชายของท่านย่าทำตัวนักเลงใส่ข้าอีกแล้วเผิงเจียเหลียงทำท่าปิดหูจะมาโทษข้าได้อย่างไรก็สตรีที่พวกท่านอยากให้ข้าชอบเหล่านั้นไม่ได้ตรงตามความปรารถนาของข้าเลย อาหยาโตถึงเพียงนี้แล้วยังไม่แต่งงานอีกหน้าโดนเขกศีรษะเสียจริงนางเผิงไม่มีท่าทีจะช่วยหลานเลยสักนิด นางกำลังปรึกษากับบุตรชายคนเล็กว่าจะให้สิ่งใดเป็นสินสอดทองมั่นอีกสามวันหลังจากนี้ ห่านคู่ขอรับศิษย์น้องเจียงอุ้มห่านตัวใหญ่ไปสู่ขอถึงหน้าบ้านหนอนหนังสือเผิงอยู่เหยียนให้ความสำคัญต่อพิธีมั่นแบบโบราณมากที่สุดการสู่ขอตามแบบโบราณนั้นล้วนใช้ห่านเป็นหนึ่งในสินสอดทั้งสิ้นดูจากท่าทางของเขาแล้วของขวัญชิ้นอื่นคงเป็นเรื่องรองห่านคู่ต่างหากจำเป็นที่สุด นางเผิงกังวลขึ้นมาทันทีฤดูใบไม้ร่วงเช่นนี้จะไปหาห่านที่แข็งแรงมาจากที่ใด ในที่สุดเผิงเจียเหลียงก็หลุดพ้นจากเงื้อมือบิดาข้ารู้ข้ามีศิษย์พี่ที่แสนดีคนหนึ่งพี่น้องของเขามีห่านอยู่คู่หนึ่งลือกันว่าห่านตัวผู้บาดเจ็บห่านตัวเมียจึงวงเวียนอยู่รอบตัวไม่ยอมไปไหนพี่น้องของเขาจึงนำห่านตัวผู้กลับมาช่วยรักษาห่านตัวเมียก็ตามมาด้วยตอนนี้พวกมันถูกเลี้ยงอยู่ในกรงเป็ดที่เขาเคยเลี้ยงเมื่อครั้งอดีต คราที่แล้วพี่น้องของเขาตั้งใจจะขายมันในราคาคู่ละห้าสิบตำลึงหวังจะทำเงินได้ไม่น้อยแต่มันกลับขายไม่ได้ คู่ละห้าสิบตำลึงแพงมากเลยหากซื้อเป็ดในราคาห้าสิบตำลึงก็คงซื้อได้หลายร้อยตัวของหายากมักมีราคาสูงเสมออีกอย่างคือพี่น้องตระกูลหลินก็จัดพิธีมั่นนอหมายไล่เลี่ยกันน้องสาวมีแล้วพี่สาวไม่มีก็จะทำให้ทุกคนมองอย่างไรให้ว่าที่สะใภ้เล็กของตนต้องเสียหน้าเช่นนั้นหรือซื้อต่อให้แพงกว่านี้ก็ต้องซื้อ เผิงอยู่ช่างไว้ชีวิตบุตรชายชั่วคราวเรื่องสินสอดที่เป็นห่านคู่พ่อยกให้เป็นหน้าที่เจ้าแล้วกันอย่าทำให้เสียเรื่องเด็ดขาด เผิงเจียเหลียงทุบหน้าอกให้คำมั่นสัญญาวางใจได้ขอรับข้าเคยมีเรื่องใดที่ทำให้ท่านพ่อผิดหวังด้วยหรือข้าและท่านอาเติบโตมาด้วยกันรับรองว่าข้าต้องจัดการให้เขาอย่างดี จะว่าไปแล้วนอกจากเรื่องแต่งงานที่เขาไม่สนใจความสามารถในด้านอื่นของเผิงเจียเหลียงก็ไม่เคยทำให้ผู้ใดต้องผิดหวังร้านค้าในเขตก็ยกให้เขาดูแลโดยผลกำไรทุกร้านต้องแบ่งออกเป็นสองส่วนเรื่องที่มอบหมายให้จัดการเขาไม่เคยทำให้ครอบครัวผิดหวังเลย นางเผิงครุ่นคิดอย่างหนักอีกครั้งสินสอดทองมั่นที่ต้องมอบให้ฝ่ายเจ้าสาวควรมีจำนวนมากหน่อยแต่แล้วกลับถูกเผิงอยู่ชังขัดเสียก่อนท่านแม่ขอรับบัณฑิตเจียงเป็นสหายของน้องเล็กปกติแล้วมักมีความสัมพันธ์อันดีต่อกันทุกครั้งที่น้องเล็กประสบปัญหาที่แก้ไขไม่ได้ก็มีเขาค่อยชี้แนะ หากเราเตรียมสินสอดทองมั่นที่มีจำนวนมากกว่าเขาจะไม่เป็นการหักหน้าเขาหรอกหรือจากที่ข้ากล่าวคือเราต้องทำตามมาตรฐานของเมื่อวานไม่มากไปและไม่น้อยไปขอรับหากท่านแม่รู้สึกแย่ก็รอให้แต่งว่าที่สะใภ้เสียก่อนแล้วท่านอยากจะเพิ่มสินสอดทองมั่นค่าและพี่สะใภ้ของน้องเล็กก็จะไม่แสดงความคิดเห็นใดอีก นางเผิงครุ่นคิดจากนั้นก็เห็นด้วยที่เจ้าใหญ่พูดก็ถูกต่อไปลูกชายคนเล็กและบัณฑิตเจียงก็ต้องเป็นพี่เขยและน้องเขยต่อกันจะทำให้ความสัมพันธ์ไม่ดีเพราะเรื่องนี้ไม่ได้ นางเอ่ยถามบุตรชายถึงเรื่องของขวัญวันมั่นของบัณฑิตเจียงอย่างละเอียดและจัดเตรียมสินสอดในปริมาณที่ไม่แตกต่างกันมากนัก สองพี่น้องผู้น่าสนใจที่สุดในหมู่บ้านชือลีโกจัดงานมั่นหมายห่างกันสี่วันบุตรสาวคนรองช่างเถิดเพราะนางและบัณฑิตเจียงรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กเติบโตมาด้วยกัน แต่คาดไม่ถึงว่าบุตรสาวคนโตก็มั่นหมายกับหนอนหนังสือผู้หนึ่งด้วยคู่รักที่มั่นหมายกันก็เป็นสหายของบัณฑิตเจียงพูดกันว่าเป็นเขาที่ตกหลุมรักนางตอนมาช่วยงานมั่นหมายวันนั้นครอบครัวของเขาก็พึงพอใจกับบุตรสาวคนโตตระกูลหลินเป็นอย่างมาก สินสอดทองมั่นของบุตรสาวคนตระกูลหลินโดดเด่นไม่เป็นสองรองจากน้องสาวห่านก็มาเป็นคู่ผ้าไหมเครื่องประดับผลไม้หลากสีราคาไม่ต่ำไปกว่าของตระกูลเจียงพ่อแม่สามีในอนาคตยังมาเยือนถึงหน้าบ้านด้วยตนเองตระกูลหลินพอใจที่ตระกูลเผิงให้ความสำคัญต่อบุตรสาวคนโตมากถึงเพียงนี้ ได้ยินมาว่าครอบครัวฝ่ายชายนอกจากที่ดินหลายร้อยหมู่ก็ยังมีร้านค้าอีกหลายสิบแห่งในเมืองหากนางแต่งเข้าไปก็จะต้องมีความสุขชั่วชีวิต เจ้าดูสิเหตุใดสองพี่น้องคู่นี้ถึงได้โชคดีนักหาครอบครัวฝ่ายสามีดีเช่นนี้อีกทั้งว่าที่สามีในอนาคตก็เป็นบัณฑิตถ้าสอบซิ่วไฉได้แล้ว นางทั้งสองก็จะได้เป็นภรรยาของซิ่วไฉ พวกผู้หญิงในหมู่บ้านพากันอิจฉาตาร้อนเรื่องดีเช่นนี้เหตุใดสองพี่น้องตระกูลหลินจึงมีโอกาสอยู่ฝ่ายเดียวแล้วเหตุใดพวกนางไม่มีโชคบ้าง หัวข้อสนทนาหลังมื้ออาหารของคนในชือลีโกตลอดหลายวันมานี้เป็นเรื่องงานมั่นหมายของสองพี่น้องตระกูลหลินแทบทั้งสิ้น ประเด็นหลักของการถกเถียงก็คือครอบครัวฝ่ายว่าที่สามีของบุตรสาวคนโตและบุตรสาวคนรองผู้ใดจะดีกว่ากัน กลุ่มหนึ่งคิดว่าครอบครัวฝ่ายว่าที่สามีของบุตรสาวคนโตดีกว่าเหตุผลน่าหรือเพราะตระกูลเผิงมีที่ดินมีร้านค้าและที่สำคัญครอบครัวของพวกเขามีฐานะร่ำรวยกว่ามาก ดังนั้นถ้าแต่งงานเข้าไปไม่มีวันลำบากแน่นอน อีกกลุ่มคิดว่าครอบครัวฝ่ายว่าที่สามีของบุตรสาวคนรองดียิ่งกว่าเพราะความสัมพันธ์ของทั้งสองครอบครัวนั้นคล้ายกันนางเฟิงรู้สึกกับบุตรสาวคนรองเหมือนบุตรสาวแท้ๆคนหนึ่งไม่เคยมีความขัดแย้งกับครอบครัวฝ่ายว่าที่สามีเลยแม้แต่น้อยบ้านของฝ่ายหญิงและฝ่ายชายห่างกันแค่กำแพงกั้นเวลามีเรื่องอันใดก็แค่ตะโกนข้ามกำแพงไปคนในบ้านฝ่ายหญิงก็จะออกมา มีอีกเรื่องคือบัณฑิตเจียงมีความรู้และมีศักยภาพที่เหมาะสมหากในอนาคตสอบจิ้นซื่อได้บุตรสาวคนรองตระกูลหลินก็จะได้เป็นฮูหยินของขุนนางไม่แน่ว่าในอนาคตพวกตนอาจต้องแสดงความเคารพอีกฝ่ายเมื่อพบกัน หลายวันมานี้ไม่ว่าหลินเว่ยเว่ยไปที่ใดก็ล้วนได้ยินคนถกเถียงกันเรื่องนี้เสมอนางเองก็ได้แต่จนปัญญาเพราะพวกเขาเปรียบเทียบอย่างชัดเจนมากทว่าสำหรับนางคือบัณฑิตน้อยดีที่สุดแล้ว บุตรสาวคนรองตระกูลหลินในขณะที่หลินเว่ยเว่ยกำลังเดินขึ้นเขาก็ถูกเสียงอันสดใสเรียกไว้นางหันกลับไปก็พบว่าเป็นหวังอันชิงบุตรสาวของเศรษฐีหวังไม่ได้พบอีกฝ่ายมาเป็นเวลานานมากลือกันว่าหลังจากที่โดนหมูป่าวิ่งไล่คราวก่อนก็หนีกลับเข้าเมืองทันทีทั้งยังเป็นไข้ไปอีกหลายวัน แม้เศรษฐีหวังจะเป็นคนในหมู่บ้านฉือหลี่หัวแต่หลังจากที่ร่ำรวยก็พากันย้ายไปอาศัยอยู่ในเขตเริ่นอันกลับมาเยือนหมู่บ้านแห่งนี้น้อยมากเหตุใดบุตรสาวจึงกลับมาตอนนี้หรือจะได้ยินข่าวที่นางและบัณฑิตหนุ่มมั่นหมายกันจึงมาก่อความวุ่นวาย หวังอันชิงเดินมาตรงหน้าของหลินเว่ยเว่ยด้วยความรู้สึกสับสนมาก นางหยิบกล่องขนาดเล็กใบหนึ่งออกมาอย่างลังเลจากนั้นก็ยัดใส่มือของหลินเว่ยเว่ยและเอ่ยด้วยความอึดอัดเล็กน้อยได้ยินว่าเจ้ามั่นหมายแล้วนี่เป็นของขวัญแสดงความยินดีที่ข้าอยากมอบให้เจ้า หลินเว่ยเว่ยก้มมองกล่องในมือจากนั้นก็มองหวังอันชิงอีกครั้งก่อนจะพึมพำอย่างแผ่วเบาว่าเหตุใดข้าจึงรู้สึกว่าเจ้ามีเจตนาร้าย หวังอันชิงโกรธจนเกือบจะแย่งกล่องคืนมาหากไม่ใช่เพราะเจ้าเคยช่วยชีวิตข้าไว้คิดว่าข้าจะให้ของขวัญเจ้าหรือ หลินเว่ยเว่ยแกว่งกล่องไม้ที่แกะสลักอย่างสวยงามไปมาไม่ค่อยเชื่อว่าอีกฝ่ายจะนำของขวัญแสดงความยินดีมาให้ตนถึงที่จึงเอ่ยถามว่าในนี้คงไม่มีงูหนูหรือแมลงใช่หรือไม่ เจ้าอย่าคิดจะเอาความคิดชั่วช้ามาใช้กับคนสูงส่งอย่างข้าเชียวหวังอันชิงโกรธมากกว่าเดิมจะเอาหรือไม่เอาถ้าไม่เอาก็ส่งคืนมา เสียงของหวังอันชิงสูงขึ้นเล็กน้อยจึงสามารถดึงดูดเจียงโม่หานที่อ่านตำราอยู่ใต้ต้นไม้ละแวกใกล้เคียงได้ เมื่อเห็นสตรีทั้งสองยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามกับตนเด็กน้อยของเขายืนหันหลังพูดอยู่เขาจึงมองไม่เห็นสีหน้าท่าทางของนาง ส่วนบุตรสาวของเศรษฐีหวังกำลังแสดงท่าทีโกรธเคืองอย่างหนัก ปฏิกิริยาแรกของเจียงโม่หานคือบุตรีตระกูลหวังตั้งใจมาหาเรื่องถึงที่ไม่ได้การเขาจะต้องช่วยเหลือเด็กน้อยของตนเจียงโม่หานรีบสาวเท้าเดินไปข้างกายของหลินเว่ยเว่ยและยืนเคียงข้างกับนาง หวังอันชิงจ้องไปที่ใบหน้าหล่อเหลาของเขาครู่หนึ่งสุดท้ายก็แสดงสีหน้าเสียใจแล้วกล่าวว่าเจ้าต้องดีต่อเขาให้มากจากนั้นนางก็หันหลังกลับแล้วรีบสาวเท้าจากไปทันที หลินเว่ยเว่ยกับเจียงโม่หานหันมามองหน้ากันด้วยความประหลาดใจ